สวัสดีครับ พบกับตามใจพีมและเกมที่คุณกำลังรับชมตอนนี้ก็คือเกม SCUM ในโหมด single player เย่นะครับผมก็ทุกคนฟังไม่ผิดนะ ปกติเนี่ยจะเปิดมาในนามของตาม peem Gaming ใช่ไหมแต่พอดีว่าตอนนี้เราได้เปลี่ยนชื่อใหม่ นะครับผมเพราะว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนไปคำว่า gaming ก็เป็นที่รู้จักน้อยนะครับผมแล้วก็คนใส่ใจคนเนี่ยจะไม่ค่อยรู้จักในนามเกมนามปากกาหรือว่านามชื่อตาม peem Gaming เท่าไหร่แต่จะรู้จักในนามตามใจพีมนะครับผมก็คือเราก็เลยเมื่อคืนผมก็เลยคุยกับทีมงานว่า จะเปลี่ยนชื่อแล้วผมก็เปลี่ยนจากตาม peem Gaming เนี่ยมันเป็นตามใจพีมซึ่งมันได้หลากหลายมากขึ้นคือเราจะทำเกี่ยวกับการท่องเที่ยวเกมหรือกิจกรรมอะไรก็ได้ตามสารพัดที่เราต้องการเลยนะครับผมก็คือเราปล่อยผ่านตรงนั้นได้เลยนะครับผมในส่วนของเกมนี่คือเราก็สามารถเล่นได้ในส่วนของเที่ยวเราก็สามารถทำคลิปได้นะครับผมหลากหลายเลยนะผมสามารถทำได้ร้องรำทำเพลงร้องเพลงทุกอย่างทำได้หมดเลยนะครับผมโอเคก็ก่อนเลยผมทุกคน ก่อนจะไปรับชมคลิปครับฝากคนละ1ไลค์1แชร์นะครับผมเพื่อให้ผมมีกำลังใจในการชมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ วันนี้เราจะไปไหนกันดี วันนี้เราจะไปไหนกันดีเนาะ โอเค โอเค เอาหมวกให้ใส่ก่อน เมื่อวานเราไป ตะลุยสนามบินมาแล้วใช่ไหม แล้วก็ เจอกับฝูงซอมบี้ รอบนี้ผมว่าจะเอาให้มันมากกว่าเดิมหน่อย นะครับผม ผมต้องทำปกก่อน โอเค ก่อนอื่นเลยครับผม ขอเตรียมอาวุธแป๊บหนึ่ง โอเค ชีวิตนี้ก็มีสักครั้งที่ได้กอดใครช่วยกอดฉันที มันจะมี ไม่ได้รู้บ้างได้รู้จักอยากจะมีสักคนที่สัมผัสรอยมองความ เรียนรู้ว่ามีจริงหรือไม่ โอเค ระเบิดพร้อมกระสุนพร้อม ขอ sniper สักกระบอกหน่อย ได้ข่าวว่า sniper ของเขาแรง เอาละ ไปไหนดีรอบนี้ ไปสนามบิน ไอ้นู้นดีกว่า C4 ดีกว่า โอเค อ่ะ แล้วใครจะขับเนี่ยหืม ซอมบี้ระเบิดก็มาจ้า โอ้ ตกใจเองครับผม ตัวเนี้ยยิงก่อนเลย มาดิ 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 ชนซะเลยนี่ มันเงียบจัง ยังไม่หายสนุกเลย จะค่ำอีกแล้วหรือ โอเค มันไม่ค่อยมีอะไรให้เล่นเท่าไหร่ ว้าว สวยละ โอ้ ฉลาดนะ ต้องซ่อมอีกแล้ว ปืนขัดลำบ่อยมาก โอเค ล่าง C1 เนาะ โอเค เฮ้า ทายถูกด้วย โอเคครับที่ผมมานะ โอเคมาต่อกันดีกว่า ฝนจะตกอีกแล้ว โอ้ลืมเลย NPC อยู่น้ำเลย ยังไม่ได้ NPC กินน้ำเลย ว่าแต่ น้ำนี้มันกินได้ป่าวะ ไม่ต้องกินน้ำขวดไงกินน้ำธรรมชาติ อ้าวยังอยู่อีกเหรอ วันนี้ไม่ได้ไม่มีอะไรมากเพราะว่าคืออย่างที่ผมบอกไปเนาะ ว่าถ้าเกิดใครถามว่าใครอยากจะรู้ว่าเพราะใส่อะไร ที่ผมทำ เปลี่ยนชื่อช่องเนาะก็ คุยกันไปก่อนเนาะคุยกันเรามาคุยกันก่อนแล้วเรามาตกลงกัน นะครับผมเพื่อไม่ให้ทุกคนเข้าใจผิดว่าเฮ้ยทำไม เปลี่ยนชื่อบ่อยจังอย่างนี้ผมไม่อยากให้เกิดประเด็นที่แบบ เฮ้ยทำไม อย่างงู้นอย่างนี้ ทำไมไม่เอาสักชื่อหนึ่งอ่ะ เรามาคุยกันนะครับ ก็คือว่า ไอ ตอนแรกอ่ะผมจะใช้ชื่อตามใจพีมแต่ว่าพอเราไปดูสถิติใช่ไหม สถิติของตามใจพีมเนี่ยใน peem Gaming เนี่ย คนติดตามมักจะน้อยมาก เพราะว่า ยังไงเขาเรียก peem Gaming เนี่ย น้อยมากที่จะ มีคนรู้จัก นะครับ แล้วก็เวลาเราไปไหนเนี่ยมักจะ รู้จักกันน้อยมาก พอ ผมเนี่ย ก็เลยคิดว่าเฮ้ย แล้วถ้าเรา เปลี่ยนชื่อล่ะ เราเปลี่ยนจากตามใจพีมเปลี่ยนจากเกมมิ่งเป็นตามใจพีมแทน ทุกอย่างมันก็ต้องเปลี่ยนหมดเลยตอนนี้ intro เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ intro ใหม่ให้ทุกคนดูแล้วก็เดี๋ยวสักประมาณอาทิตย์หน้า ก็จะได้เห็น background นะครับผมทุกคนจะได้เห็นความเปลี่ยนแปลงของช่องมากขึ้นแล้วก็ เราจะก้าว ไปด้วยกันแบบใหม่ ทุกอย่างผมจะ restart ใหม่หมดเลยแต่ความสนุกยังคงเดิมนะเกมก็ยังคงเล่นอยู่ ผมก็ต้องไปหาคอนเทนต์ใหม่ๆอะไรที่มันสนุก เข้มข้นอย่างเกม Red Dead อย่างเกม GTA ผมก็ยังอยากเล่นอยู่นะ GTA เนี่ยก็กำลังคิดอยู่ว่าเฮ้ยจะเล่นดีไหมนะ ก็เพราะว่าถ้าเกิดว่าเล่น GTA เนี่ยก็ต้องลบเกมในเกมหนึ่งออกอย่างเช่นถ้าเล่น GTA ก็ต้องดูว่าเฮ้ยเกมไหนควรลบออก นะครับผมแต่ว่าพอดูแล้วเนี่ยเอ้ามันสำคัญทุกเกมเลย Horizon Zero Dawn ก็ต้องเล่น Dragon Ball Z Kakarot ก็ต้องเล่น SCUM ก็ต้องเล่นอีกเนาะเพราะเรามา แบบนี้แล้วมันก็เปลี่ยนใจยากแล้วอะ เราได้แต่ ยังไงเขาเรียก ได้แต่ เล่นไปเรื่อยๆเนาะให้มีความสุข happy ไปก็พอ ใครมีไอเดียแนะนำอะไรก็สามารถแนะนำมาได้นะครับผมเดี๋ยวเสร็จนี้ก็จะให้ดู intro ใหม่นะครับผมโอเคก็ประมาณนี้ก่อนนะครับวันนี้ ผมหวังว่าช่องตามใจพีมจะทำให้ทุกคนมีความสุขในการชมคลิป นะครับผมก็ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดก็ขอนำมาปรับปรุงนะครับผมแนะนำพูดคุยกันเข้ามาได้หลังที่ผมอัพคลิปลงมาแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots, and a sexy body full of tats. Baby's bad, oh baby's hella bad. After her there ain't no coming back.